สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรธรการค้าครับ วันนี้อยู่กับที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับกับร้านของเราเช่นเคยครับผม กับวันสิ้นเดือนครับวันนี้31 สิงหา พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วพี่น้อง วันนี้31 สิงหาครับผม เงียบเหงาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนอกจากเงียบเหงาครับพี่น้อง เอ็มเอาพวกนั้นเข้าตู้แช่เลยพวกที่เป็นกระดูกอะ ให้มันอยู่ในความเย็นและอากาศอย่างเงี้ย วันนี้คอมเราเสียด้วยครับเมื่อวานคอมไหม้ครับ ระบบไหม้กันเนาะก็เลยต้องเอาเข้าร้านครับ วันนี้ใช้วิธีแบบไหนเอ็ม จดเอา วันนี้เราจดเอาครับมาขายเราจดขายเราจดครับ เพราะว่าระบบ คอมพิวเตอร์ครับที่ร้าน มีปัญหาครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ขายของเงียบมากครับพี่น้องอ่ะเงียบเงียบเงียบ เงียบถึงเงียบที่สุดครับ นี่ขนาดสิ้นเดือนอะไรครับ บดหยาบ1 กิโล นี่30บ่ วันนี้ขออนุญาตถ่ายได้นี่
มีแต่40ค่ะคุณพี่
ไม่เอา30กันเลยที่สุดบวกไอ้อันหนึ่งบอก9อะไรยัง398 893มีป่ะ
อืม
มีแค่นี้
มีแต่938
เออ งวดที่แล้วออกยัง
83
งวดนี้จะออก38
ค่ะ
มันเมนบบุ
แมนจ้า
งวดที่ออกอะไรนะ
583
583อันนี้อะไร
938
<laughs> เอามาใบหนึ่งก็ได้กระเทินเอิดแล้วเหรอ
มีใบเดียว
หนึ่งใบเดียวก็ใบเดียว6 ล้านก็พอ อันนี้ทำคลิปไปด้วยเมียเห็นแน่นอนเลยครับทีนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าไปทำคลิปเมียก็ไม่เห็นเนาะอันนี้เราทำคลิปเมียเห็นแน่นอน เดี๋ยวเอาตังค์กันครับ อยู่ร้านข้าวสารครับวันนี้แล้วก็ร้านหมูครับช่วงเช้า อากาศร้อนร้อน ร้อนแต่เช้าครับวันนี้ ร้อนบวกเงียบครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะโชคดีนะ
ครับขอบคุณครับครับแม่ค้าก็บอกม่วน ขายบ่เหลือหรอก ขายเหลือก็เอาไว้เอง บรรยากาศหน้าร้านของเราครับแดดแรงมากครับวันนี้ แรงตั้งแต่ยังไม่ถึง1 โมงครับเนี่ยแดดจ้าเลย วันนี้น่าจะร้อนสุดๆครับเนาะ บรรยากาศร้านของเราก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเงียบอะไรขนาดนั้น เงียบจริงๆเฮ้ยบ้านรามมาหรือยัง บ้านรามมาหรือยัง ส่งเขายัง ไอ้นสนะ เอานสใครเอา ไม่เอา เอาไม่ไปซื้อเอาล่ะ อ๋อคนนี้ก็ไม่บอกกันเนาะ ก็ว่าจะมีของ เนี่ยบรรยากาศร้านพวกเราครับเงียบเหงาเศร้าซึมครับ ช่วงเช้าเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เงียบของจริงครับผมนี่ฮะวันนี้วันที่31ครับวันสิ้นเดือนเนาะ วันสิ้นเดือน แต่เงียบจริงๆครับผมเงียบมากๆ โอ้ แต่ก่อนจะขายดีมากครับไม่ได้ว่าร้านเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจไม่ดีครับผมเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้ ทำให้เราขายของลำบากขายของยาก ขายลำบากจริงๆครับพี่น้อง แต่ก่อนพลุกพล่านด้วยผู้คนครับเนี่ยจะขายได้ไงครับไม่มีคนเนาะแต่ก่อนคน เยอะแยะครับมันก็ ขายได้ครับแต่ตอนนี้ไม่มีคนครับ ไม่มีผู้คนจะมาซื้อครับเนาะไม่มีคนวิ่งในรถราก็ไม่ค่อยวิ่งครับ เงียบจริงๆครับผม เอ๊ะไม่ของคุณครูได้หมดยัง บ้านรามอ่ะ อันไหนว่าไม่มีอะไรนส อ๋อ เปลี่ยนเป็นเนื้อแทนได้ไหม โอ้นี่ครับ ร้านหมูก็เงียบร้านข้าวก็เงียบครับมาดูร้านปุ๋ยครับ ร้านดินปลูกเราก็เงียบครับผมพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องห่วงครับเงียบกริบครับ <laughs> เราก็กรอกปุ๋ยกรอกผลิตปุ๋ยมาขายครับเนาะ เป็นวัสดุเขาเรียกว่า พร้อมปลูกครับนี่ฮะดินปลูกผสมปุ๋ยครับร้อนๆครับพี่น้อง ปุ๋ยเยอะกว่าครับเราไปถึงเราไปปลูกเลยไม่ได้ครับต้องผสมดินด้วย เพราะว่าส่วนผสมของเรามีแต่ปุ๋ยครับผม เนี่ย มีแต่ปุ๋ยครับ เราใส่แต่ปุ๋ยเลยนะ ไปใส่ดินเพิ่มเติมเอาพี่น้องครับไปใส่ดินเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะได้ประโยชน์เรานะ ไปใส่อีกสักกะละมังหนึ่งก็ยังได้ครับเพราะว่า สินค้าพวกเรานี้ เป็นมีแต่ปุ๋ยผสมครับมีแกบดำมีปุ๋ยคอกครับราดด้วยน้ำหมัก EM ครับผมนี่ฮะ ตอนนี้เราก็กรอกไว้ตรงนี้ครับ เราก็บรรจุถุงครับ ส่งไปขายที่หลายสาขาครับที่สุรินทร์ที่อำเภอกระสังอำเภอ เมืองบุรีรัมย์ครับแล้วก็ อำเภอศรีขอ มีอีกหลายๆที่ครับที่เราส่งไปขายครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองเนาะเป็นสินค้าของเราบรรจุเองเนาะผสมเองบรรจุเองครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าสินค้าที่เราทำขึ้นมาเองเลยเนาะ เนี่ย เขาเรียกว่าดินปลูก บวกปุ๋ยครับ ดินปลูกบวกปุ๋ย สินค้ามีคุณภาพแน่นอนครับพี่น้องสินค้าดีแน่นอน ของดีแน่นอน เป็นของ มีคุณภาพแน่นอนครับ เป็นปุ๋ยผสม ดินปลูกครับ แต่ไม่มีดินครับผมเนาะ สูตรนี้เราใส่ไม่ได้ใส่ดินมาเลยเนาะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่ดินมาเลยมีแต่ปุ๋ยล้วนๆครับ สวยสวยสวย ช่วงเช้าๆครับ บรรยากาศสุรินทร์ครับผมเนาะเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับให้ดูครับเนาะพี่น้องให้ดูกันให้ดูกัน บรรยากาศเทศบาลสุรินทร์ครับ เงียบเหงาขนาดไหนครับวันนี้วัน พุธที่31ครับ วันนี้เงียบจริงๆครับพี่น้องเงียบมากๆเลย เงียบได้ใจนะครับถือว่าเงียบได้ใจครับผมเนาะ น่าจะครึกครื้นช่วงสายๆหรือช่วงเย็นๆครับเงินเดือนออกครับเนาะ ถ้าเป็นข้าราชการนี่ออกไปแล้วครับ น่าจะเป็นของเอกชนน่าจะออกวันนี้ ช่วงบ่าย แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ ให้เห็นกันครับว่าเป็นยังไงครับ เงียบแค่ไหน เงียบจริงๆนะลุงน้องบอกว่าเงียบจริงๆครับเงียบมากๆครับเงียบจนนั่งจนเหงาเลยครับผมเนาะ โอ้แต่ก่อนในพลุกพล่านนี่ครับตอนนี้ ถือว่าเงียบสุดๆครับพี่น้องครับ
ขายดีไหมขายดี
ขายดีครับผมมาม่า ขายดีจนขายหมด <laughs> ขายดีขายดีขายเข้าตอนบ่ายครับสายๆขายเข้ามาครับ มันเงียบจริงๆครับเงียบเพราะว่าคนไม่มีตังค์หรือเปล่าครับเนาะเศรษฐกิจไม่ดีครับ ทำให้คนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยหรือว่าไม่มีจะจับจ่ายครับเพราะว่า ไม่มีเงิน ของก็ขายยากครับสินค้าก็ราคาแพง สินค้าราคาแพงนี้แม่ค้าพ่อค้าแม่ขายที่จะซื้อไปทำอาหารหรือว่าซื้อไป ประกอบอาหารขายเนาะแปรรูปขายนี่ลำบากจริงๆครับเนาะต้นทุนขึ้นเกือบเท่าตัวครับ อย่างว่าเนื้อไก่ครับเนาะเนื้อไก่ อกไก่คือของกิโล45 บาทครับ ทุกวันนี้ครับพี่น้อง105 บาท110 บาทครับบางที่110 บาท105 บาทครับ จะไปคุ้มอะไรครับเนาะ ค่าแรงก็ขึ้นครับ ค่าแรงขึ้นของแพงนะ ค่าแรงขึ้นของแพงด้วยครับ ทำให้ พวกเรานี่อยู่ยากครับพี่น้องเนาะอยู่ลำบากเลย ค้าขายยากมากครับลำบากมากๆเลยครับ อ่ะไปอยู่ไหนไม่เคยเห็น ฮะ อาเจ้ไปอยู่ไหนมาไม่เคยเห็น อายเขาอีก อายหนุ่มมั้ยเนี่ย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้มาอัปเดตบรรยากาศครับข้าวของแพงอ่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ